ไปอ่ะ บ่ได้บ่ได้บ่ได้
รถ รถแมคโครต้อง speed ก็ดีแม่นบ่
ต้องเอาก็ต้องนั่นก็นี่ว่าซั่นน่ะจ้างผมขับได้ไหมครัว
อืม
แม่โคมื้อนี่เติมน้ำมัน
บ่ได้เด้กัน
ไปไปจะขับรถของรอให้บัดนี้
โอ้จอดไว้
จอดไว้
มื้อนี้แม่โคเติมน้ำมันผิดปั๊มมื้อนี่
เออ
โอ้ ต้องใช้แมคโครเติมปั๊มหลอดมื้อนี้บ่
แม่น
ได้เติมหัวใจ
บ่ได้บ่ได้ต้องปรับปรุงบัดอ่ะ
อืม
ป้าต้องไปเตือนมันตั้ง8 โมงตั้ง7 โมงครึ่งพุ่นบัดอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวย่ำขึ้นนี่แหละ
คนละ
เอ้ยไปเตือนไว้แต่ยามมื้อคืนนี่
คนละ 12เที่ยว
ปั๊มเปิดตี 5คือเติมเลย
ปรับปรุงไหมขับมาโคต้องสปีดกว่านี้ห้ามรถติดคิว
อืมโอ้ติดคิวบักอื้อซ่าได้เหมือนเทอละหาเนาะ
ติดคิวอื้อซาเลยมือนี่หาแปดคิวพุ่นละป้าติดคิวมือน่ะ
จอดแต่บาดติ
บ่ได้ต้องปรับปรุง ปักหมึกไปใส่เอิ้นขึ้นมา
อืม
นั่งกินข้าวสูบยาหมดกอกหนึงบ่ทันได้ออกบ่ทันได้นั่นวะนี่แหม
บ่ได้เบิดโอ้
มันล่ำบ่
คันสุดท้ายแล้วบ่นี่
บอกมันนี่เรียบมานี่
บ่มันล่ำ
สุดท้ายไปเนี่ย
มันเอาดินบ่เป็นมันล่ำ มันมาล่ำวาดฟ้อนเสื่องหน้าห้านเล่นด้วยบ่ได้บ่ทันใจวัยรุ่น
อะไรบ่ได้แน่นี่ติ
11นี่แม่น
คือได้หน่อยแท้11บัดนี้แหม มันบ่จวดติ อ๋อ <laughs> ขนาดบ่ฟ้าวบ่ฟ้าวคันบ่ฟ้าวมันต้องได้เก้าแม่นบ่ฟ้าว
ว่า เมือกมาขับรถแม่ง เมือกแม่นยังพอกันกูก็สั่งรอกันเนี่ย
อืม
อะไร11
เฝ้าน้ำมันกับเฝ้าน้ำคือกัน
ดี เติมอีก500ปุ๊บว่า
อา
เอ้ากูว่าถามมึงมาขับรถบ่มือ เพื่อปากคือว่ามีคนขับอยู่วางสิแม่
เอา
อืม
กูเลยบ่บอกตัว
ส่งคือบ่อยากมาตัวนี้ติ
น้ำไปสอกซับหน้าผาคนนั้นเปียงล่ะ
เลยบ่บอกตัวเลย รถมาขับรถ
เออ
อ๋อมีหยังบ่เนี่ย
อืม
โอ้ยเขียว
โอ้ยกูกระจายเงินสู่มืออยู่นี่แม่เตียว
หลายคันอยู่พี่น้อง
สอกซับหน้าผาพอดี
โอ้ยนั่งนะพี่แห้งดู
นับให้แห้งดู
นับแห้งๆด้วยติ 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 13 14 15 16 16คันประมาณ10
ไฟถ่ายเจ้า
17คันนี่เบิดคันสุดท้ายแม่นบ่นี่ บ่แล้วเว้ยยังคันสีม่วงแม่นบ่
แต่ว่าอีกบ่รู้เนี่ย
บ่มาเดี๋ยวนี้ บ่ยังบ่เบิดยังอีก17 18 19 20คัน ประมาณ20คันมื้อนี้
ผมก็มาเรียนมันสวยๆเนาะ
เหลือจักเที่ยวมื้อนี้ เหลือ5 6
เพราะว่าขานอกผมลงเลย6เที่ยว
บ่ใช่ว่าเหมางานนอกบ่มื้อนี้
ไปเหมางานนอกมา ก็ได้หลายกว่าหมู่อยู่เที่ยวละ100อยู่นะ
แต่ห้อง แต่ห้องตานี่ก็สิยังอีกคันม่วงอีกคันหนึ่ง
ไม่แดงอีกแวบๆไปพุ่นล่ะ
หาไทยเราบ่ล็อกจักเที่ยพะเนี่ยนี่
เออมันอันสงสัยอันนั้นมันไหม
บ่เราบ่เร่งนะครับ
โศกมันบ่
บ่เราบ่เร่งปั่นป่านกแก้วนะครับเร่งให้มันงับบ่
อืม แล้วขี่แตกขี่แตนนี่มันเนี่ยมันรอบได้ก็ได้
แม่นเราบ่งับจักเที่ยไหม
ขี่ห้อยทางมา
ของเราล่ะป่านกแก้วน่ะ
ต้องเร่งอันนั้นมัน เออ
มันสิเป็นแบบของผมเพราะว่า เราตบเขาไปถือก้อนดินตีแป๊ะแบบเนี่ยมันไปแพ้
แม่น มัน
ตัวไอ้มุมแมลงตัวสามเหลี่ยมยุ่งมาน่ะ
อยู่ทางใต้ท้อง
งอเรางอกว่าเนี่ยสามเหลี่ยมตัวนั้นสี่ก็ดึงปากนกแก้วว่าสนิทบัดน่ะ
อืม
แม่นแม่น
นะครับ
เพราะตอนลงน้ำมันก่ออยู่ไหมแต่ว่าบาดใส่ดินน่ะมันงาออกนี่นะ
แม่นครับ แม่นเราบ่ตึง
แล้วบ่
เขาแล้วได้ไปแพ้สามเหลี่ยมบัดน่ะ
มันต้องเปียกกันวะ
ครับ
<laughs> แต่ว่าเราเปียกอยู่แล้วไง
ตลอดครับขวดน้อยบ้องน้อย
โอ้
อ๋อใช่ยังไปบ่น่ะ
ติดได้รถ
ลงหน่อยตลอด
อันตรายช่วงนี้
ไปสั่งสะพานใส่
ซึ่งบล็อกอะไรนั่นตัวนี้ซึ่งบล็อกกันดิน นี่ที่บล็อกกันดิน
บอกอย่างเนาะตัวนี้
ฮะ
บอกยังมันก็เป็นเครื่องมากสิวะ
บล็อกกันดิน
มันเด้
เออผู้ไปการว่า
เออ
ได้ไปการเอาไปเจอท่านปราบเทียนเป็นไง
ผู้ใด ไป
วัดข่อยไปแล้ววัดอ่ะ
ไปบ้านก็ไปบ้านก็ไปได้หลังเรียนลบขึ้นเนาะ
อยู่ไสอยู่ไส
<laughs> นี่เด้
มาละวัดข่อยไปออกถามไปกับเขาเนาะ
อ่า
ไหนเหรอ
แม่นมองหนีบ่ครับ
โอ้มองนั่นน่ะ
เออบ่แม่นบ่แม่นว่าหนูครับ
เออ
ข่อยก็ชี้เลี้ยวเลยข่อยก็ขับเพิ่นเลยเว้ย
นะขั้นสุดท้ายมาแล้ว
ผมบ่ได้ย่านเด้อเหยียบไปปูนแตกเลยว่าเดี๋ยว
เออ
เห็นไดสะดอกว่า
190พอดีติ
มื้อนี้ได้หลายกว่าเก่าขึ้นหน่อยก็เพิ่นน่ะ
เท่าไหร่
180
โอ้ได้หลายกว่าเก่าพวแล้วรถหลายก็เราทีมงานไงก็เรา
180
186
ครับผม
เออ 186
187 187เพราะว่าสี่ศูนย์มันป่ะ
187 จ้า
86ใช่ไหม
187
187เพราะว่านับศูนย์
เออเพราะว่าขีดศูนย์
สี่ศูนย์
อ่า
จ้า 187
ว่านี่ว่า170 ได้ก่อน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
หลายกว่าเก่ามื้อนี้ปลาเพิ่นน่ะ
75
ว่า175
ยอด
จ้า
อ๋อ
ครับแต่ว่า ที่ว่าน้ำมัน ว่าที่ผม น้ำมันแม่โคเกือบเหมือน มื้อนี้เคยวะ
ใหม่ใหม่
108
เดี๋ยวเขาไม่เข้าใจ
ยังไม่เข้าใจ
ใช่ใช่เพราะมันถ่ายศูนย์ไง
ต้องให้ชัวร์ ใช่นับเมื่อ
ไทยศูนย์พอ
เอาใหม่เอา มันถ่ายศูนย์ด้วยเอาใหม่
เออ เดี๋ยวเพชรตรงว่าเดี๋ยว
ฉีกศูนย์ต้องนับจากศูนย์ด้วย
แม่
ใช่
187
187
มาบ่มาไงเนาะเตรียมพร้อมมาบัดนี้
มึงนั่นอยู่ มึงนั่นอยู่วะ
100ไปครับเอาให้
เออ
เอ้ยเอาเนาะแม่นบ่แม่นบ่
เอาแม่ เอายัง
ซื้อเบียร์มาสิ
บ่เกี่ยวกันได้คนนอนฟองซุมื้อแม่ อยู่ผู้เดียวแม่นอนผู้เดียวนอน
อยากกินก็เอาเงินมาสิซื้อสู้กินคือว่าหั่นบ่เอาเงินมาซื้อสู้กินเด้อ
เอาเงินมาสิซื้อสู้กิน
<laughs> บ่ได้ยากจักเม็ดติ
มาเบิ่งน้ำมันเกี่ยวไปฟังเป็นนักเสียเฮาเนาะป่าเนาะ
อืม
ว่ามันได้เกี่ยวอีเลีย
นั่นเลย
เออ มาเบิ่งว่าบ่ต้องมาเบิ่งทีมงานเฮามัน ใหญ่ส่ำใดอ่ะ
สรุปแล้ว20คัน
ที่ขอนแก่นบ่เนี่ย
ฮะ
โอ้ คันจัก10 คันสิได้ผู้ละ20กว่าเที่ยวอยู่นี่
เพื่อเอา คันรถเฮาหลายเสียคันจ้างเฮาเอาล่องแม่เฮารุ่มเขาอีกก็ได้เด้อรถแมคโครเฮาก็มีอีกเป็นชุดไหม
รถเขายังอีก2คันเนาะ
ครับแมคโครเฮาก็มีอีกเป็นชุดรถดำเฮาคันจ่ายสนสิเอื้อนไผกระแลนครับ
แม่น แม่นตัดมาตัดเห็นเป็น2สุดก็ได้เห็นบ่
แม่นครับผมว่าแต่มีบ่อดินดีๆเท่านั้น
ยินบ่
เอาคันจ่ายเงินสดแบบเนี้ยคันเช็คเกี่ยวปั๊บโอนปั๊บแบบเนี้ยเฮ็ดแบบนี้มาตรฐานดีครับผม
โอ้ มักหลายเด้
มากหลายว่าแต่ได้สด
และ บ่เหลือก็สร้างมัน
ครับผมมันก็ยังได้ซื้อเบียร์กินซุมื้ออยู่เด้อ
เออบ่เหลือก็สร้างมันว่าแต่ได้เห็นเงินสดนี่
ครับ ครับผม เอาอีกแล้วกินย้ำแบบนี้ละ
เอาอีกแล้วติ คูณเที่ยว
2530
เดี๋ยว
มื้อนี้ตกไปจักหมื่นติ
เขาหยันห้อนตัวได้ด้วยนี่
1 1 คูณ
มาอีก 230
2
พุ่นเด้ทางหนึ่งคือขวดใหญ่ตั้งเมื่อเจอท่าแล้วพุ่นเด้พุ่น
2530
วันนี้รถกี่คันครับ
วันนี้20ครับ
20นะครับ
เดี๋ยว11 11 2530
7 8 9 10 10 10
นับ2เที่ยก็ได้
ครับ
เอาให้1 2 3 4 5 6 7
นับดี
8 9 10โอ้ยมีใบสิ เราจิลง
ๆเก้าไว้เลยนะ
ไปกวดแล้วเด้อเรานับเราลงให้ขาดเด้อ
อ๋อกี่ละ
90
90ตรงเป๊ะ
หมดแล้วเนาะหมดทุกคันนะ
พูดอะไรอยู่
หมดทุกคันแล้วนะเหลือตั้งหลาย
ครับ ครับ
เหมือนแล้วครับเหมือนแล้วครับ
หมดแล้ว
หมดแล้วนะ พี่เทียมไปก่อนนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
รายงานเจ๊ด้วยดูผลงาน
ส่งให้แล้วครับส่งให้แล้วครับ
ส่งเรียบร้อยส่ง
ไปถ่ายลงไปเจ๊ด้วยรถเยอะแยะเลย
ฮะ จะเอาอีกเหรอ
รถเยอะแยะเลยเดี๋ยว
งาน
ส่งไปแล้วส่งวิดีโอแล้วเมื่อ
ส่งงาน
เดี๋ยวขอบคุณมากขอบคุณมาก
กี้เนี่ยเอาอีกไหมล่ะเอาอีกไหม
เอาอยู่
เดี๋ยวลูกน้องรอตังค์อยู่เนี่ย
เอาอีกแล้วเอาถ่ายให้ก็ได้
รีบโอนมารีบโอนมาเลย
เขาโอนอยู่แล้ว
เบิ่งเช็ครถกันพี่น้องมีแต่คันหล่อๆเด้อ อันนี้ก็ หน้าหมู่เด้อรถ หมู่เด้อ โอ้ยบ่เข้าแถวงามๆแน่ว่ะ เข้าแถวดีๆแน่รถนี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 14 15 16 17 18คันเด้ว่าถึง20 18คันเด้18คันนะนับดีๆเด้อ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18คันพอดีพี่น้องคันที่19นี่เด้ ยังบ่ได้เลิกงานเด้อล่มกองเด้อมื้อเข้ามาจะ ยังไม่เสร็จเด้อพี่น้องเด้อยังบ่เสร็จยังเพราะว่าเพิ่นสิมาถ่ายระดับใหม่อยู่ เพราะเต็มแปลงเลยแปลงนี้5ไร่ แปลงนี้5ไร่5เพราะต้องเทที่เอารถ เกรดมาจับระดับแล้วก็บดอัด ก่อนสิลงไอ้นี่ลง ลงเสา ลงตอ ลงตอม่อ บรรยากาศยามเย็น ทีมงานคุณนั่งโจก็ได้ นั่งโจก็ได้คุณ ฟังคลิปนี้ ให้แนวแก้กัน ผมบ่แก้นำเขาเจ้าดอก ผมบ่แก้เด้ ผมบ่แก้บ่ถอนนะ คลิปนี้จบในคลิปนี้ก่อนนะพี่น้องนะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ฝากทีมงาน ลูกเจ้าพ่อแสนเมืองไว้ด้วย นี่ เงินสดก็จะเป็นแบบนี้นะพี่น้อง เงินสดโอนใช้ก็ง่าย มีแต่ผู้อยากแล่นนำ อันเงินเซ็นก็สิอยากเนินๆ หนาๆ จักหน่อย จ่ายทุกวันนะ โอนจ่ายทุกวัน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ